ทุกคนครับวันนี้เราจะมาป้ายยากันครับ ใครที่กำลังมองหาที่โกนหนวดไฟฟ้าขอแนะนำเลย Enchen ตัวนี้ดังมาก ยอดขายกระหน่ำเราได้มาพร้อมสายชาร์จแบบนี้เลยครับ และแปรงทำความสะอาดก็มีมาให้ด้วยนะเออ เครื่องเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย Enchen รุ่น MINI หก นะครับ ใช้งานง่ายมากแค่ปุ่มเดียวรู้เรื่อง ออกแบบดีไซน์มาอย่างทันสมัย สีดำเงา ดูสวยงามและเท่มาก ระบบโกนแบบแม่เหล็ก ใบมีดโกนเหมาะสำหรับคุณผู้ชายครับ ขนาดกระทัดรัดชอบมากเลยนะครับ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้า Enchen MINI หก นะครับ Shaver ดูสิทุกคนมันใช้งานง่ายมากแค่เลื่อนมือแล้วก็โกนออกได้ง่าย โกนออกง่ายไม่บาดผิว โกนออกไวออกเกลี้ยง ไม่ต้องออกแรงเยอะ แถมยังพกพาได้ทุกที่ และที่สำคัญชาร์จเข้าไวมาก standby ได้นานสุดๆไปเลยเลยครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะครับแบบ rare item แบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าต้องมีไว้ครอบครอง ราคาไม่แรงครับ จัดโปรเด็ดเลยแค่ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ขายไปแล้วกว่า ห้าแสนกว่าเครื่อง ใช้แล้วรู้สึกมั่นใจดูสะอาดตา แถมหน้านะครับ ยังดูเด็กอีกด้วย ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ ของดีๆแบบนี้นะครับ มีอะไรก็อยากจะแนะนำนะครับ ไปสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ